สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม B สี่ วันนี้จะมานำเสนอการทดลองที่ สิบ Liquid Liquid Extraction ชุดการทดลองการสกัดของเหลวด้วยของเหลว ผู้ควบคุมการทดลองนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรปณัฐพงศ์บุญนวลค่ะ สมาชิก B สี่ นะคะ ดิฉันนางสาวกุลิศรานุตตุรัสค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐธิดา เครือราชค่ะ
ผมนายธีรพัฒน์ อุ่นศรีครับ
ดิฉันนางสาวนิรัญชา ชมมีค่ะ
ดิฉันนางสาวปาติมา พุฒิชัยจรรยาค่ะ
ดิฉันนางสาวศิวนา อ่อนละออค่ะ
ค่ะทฤษฎีนะคะ กระบวนการสกัดของเหลวด้วยตัวทำละลาย เป็นวิธีการแยกสารที่ต้องการหรือเรียกว่า solute ออกจากของผสมอื่นที่อยู่ในกระแสป้อนก้าวป้อนเข้า สิ่งที่มีผลอย่างมากต่อประสิทธิภาพของอุปกรณ์ชนิดนี้ก็คือตัวทำละลาย โดยตัวทำละลายควรจะมีคุณสมบัติทางเคมีที่ใกล้เคียงกับตัวถูกละลาย จะทำให้ตัวถูกละลายสามารถละลายเข้ามาในตัวทำละลายได้ในปริมาณมาก แล้วก็จะไหลออกทางหอสกัดพร้อมกันเป็นกระแสขาออก ซึ่งกระแสนี้จะถูกเรียกว่า extract และสารผสมที่ป้อนเข้าที่มีปริมาณตัวถูกละลายลดน้อยลง จะถูกส่งออกจากหอสกัดจะเรียกว่า raffinate ค่ะ ภายในหอสกัดจะประกอบไปด้วย stage จำนวนมาก ในแต่ละ stage นั้นจะมีการไหลเข้าของกระแสตัวถูกละลายและกระแสตัวทำละลาย กระแสนั้นจะมีการสัมผัสกันทำให้ตัวถูกละลายสามารถละลายเข้ามาในกระแสของตัวทำละลายได้ กระแสทั้งหมดที่ออกจาก stage ก็จะไหลไปสู่ stage อื่น ซึ่งอยู่ในลำดับถัดไป จะอยู่ในลำดับถัดไปและเกิดปรากฏการณ์เช่นเดิมขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งกระแสทั้งหมดไหลออกจากหอสกัดเป็นกระแส extract และ raffinate ค่ะ จะได้สมการสมดุลมวลสำหรับแต่ละ stage ทางด้านซ้ายมือค่ะ และส่วนสมการทางขวามือนะคะ ในกรณีที่ปริมาณตัวถูกในกระแสป้อนเข้ามีค่าน้อย จะสามารถสมมุติให้กระแส extract ที่ออกจากหอสกัดมีปริมาณเท่ากับกระแส solvent ที่ป้อนเข้าค่ะ ต่อไปเป็นสมการการหาจำนวนชั้นที่ต้องใช้ในทางทฤษฎีนะคะ โดยค่า epsilon จะหาได้จาก K คูณ S ส่วนด้วย F ค่ะ และค่า K หาได้จาก Y E ส่วนด้วย X R ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสมการหาความสูงของหอทั้งหมดที่บรรจุ packing ไว้ต่อหนึ่งจำนวนชั้นทางทฤษฎีนะคะ และสมการด้านล่างนะคะ เป็นสมการการหาประสิทธิภาพรวมของหอ โดยหาได้จาก number of T O ส่วนด้วย number actual ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทดลองนะคะ หนึ่ง สามารถอธิบายหลักการของกระบวนการการสกัดกรดอะซิติกออกจากน้ำมันด้วยน้ำได้ค่ะ สอง สามารถทำการทดลองเพื่อศึกษาผลจากสัดส่วนตัวทำละลายต่อสายป้อนที่มีผลต่อประสิทธิภาพการสกัดได้ค่ะ สาม สามารถคำนวณหาค่าจำนวนชั้นที่ต้องใช้ทางทฤษฎี เมื่อใช้สัดส่วนโดยมวลของสารที่วัดได้ในการทดลองค่ะ สี่ สามารถคำนวณหาประสิทธิภาพโดยรวมของหอสกัดด้วยวิธีการอย่างง่ายได้ค่ะ อุปกรณ์การทดลองนะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพแสดงส่วนประกอบต่างๆของหอสกัดของเหลวด้วยของเหลวค่ะ โดยจะมีส่วนประกอบหลักๆนะคะ ก็คือ ถังเก็บตัวอย่าง raffinate ค่ะ ถังน้ำ ถังเก็บตัวอย่าง extract ถังน้ำมันบวก acetic acid ค่ะ ตัวปรับความดันนะคะ หอสกัดแล้วก็ปั๊มค่ะ
ตัวแปรการทดลองนะคะ ตัวแปรต้นคือ เอส เอฟ ratio ตัวแปรควบคุมนะคะ เวลาและความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัวแปรตามนะคะ ปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์ในสาย attractant และ raffinate ค่ะ วิธีการทดลองนะคะ การทดลองเพื่อหาเวลาที่ระบบเข้า steady state นะคะ ก็คือ หนึ่ง เติมสารละลายผสม คือน้ำมันและกรดอะซิติกใน feed tank สอง ตัวทำละลาย คือน้ำใน solvent pump ค่ะ จากทางด้านบนของถังนะคะ สอง เปิด needle valve เพื่อปล่อยตัวทำละลายออกจากถังบรรจุ โดยสามารถอ่านค่าอัตราการไหลของตัวทำละลายได้จาก flow meter โดยใช้อัตราการไหลของ feed เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลิตรต่อนาทีค่ะ สาม รอจนกระทั่งน้ำเข้าถึงครึ่งหอ แล้วจึงเปิดวาล์ว วี หนึ่งศูนย์สาม เพื่อปล่อยสารผสมก็คือน้ำมันกับกรดอะซิติกเข้าสู่หอสกัดค่ะ
เมื่อสังเกตเห็นกระแสน้ำมันกระจายตัวเต็มหอสกัดแล้ว และกระแส raffinate เริ่มไหลออกจากถัง ดี ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้ปรับวาล์ว วี สี่ศูนย์สาม เพื่อให้อัตราการไหลของ Extract และ raffinate มีค่าใกล้เคียงกัน จากนั้นเก็บตัวอย่างของ Extract และ raffinate จากถังบรรจุ ดี สี่ศูนย์หนึ่ง ดี ห้าศูนย์หนึ่ง ทุกๆ ห้า นาทีเป็นจำนวน สาม ครั้ง เพื่อใช้ในการหาค่าเฉลี่ยครับ จากนั้นนำตัวอย่างที่เก็บได้ทั้งฝั่งของ Extract และ raffinate ไปวิเคราะห์หาปริมาณของกรดอะซิติกที่อยู่ในสารละลายครับ
ต่อไปนะคะ เป็นผลการทดลองและการวิจารณ์ผลการทดลองค่ะ นะคะ เป็นตารางผลการทดลองนะคะ ที่จะเก็บปริมาณ เอ็น เอ โอ เอช ที่ใช้ในการไตเตรตนะคะ แล้วไปหาค่า เอ็กซ์ อาร์ และค่า วาย อี ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตารางผลการทดลองนะคะ ที่หาจำนวนชั้นในทางทฤษฎีค่ะ จากกราฟที่หนึ่งนะคะ กราฟแสดงความสัมพันธ์ อัตราการไหลของ solvent และ mass fraction ของ acetic acid ใน Extract และ Raffinate นะคะ โดยอัตราการไหลของ feed เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลิตร per min นะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่ออัตราการไหลของ solvent เพิ่มมากขึ้น ค่า เอ็กซ์ อาร์ จะมีแนวโน้มลดลงค่ะ แต่ว่าค่า วาย อี จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ที่อัตราการไหลของ solvent ที่ ศูนย์จุดสอง ลิตร per min นะคะ ค่า เอ็กซ์ อาร์ มีค่าที่โดดไปมากจากค่าอื่นนะคะ เนื่องจากเกิดจากการผิดพลาดในการทดลองนะคะ เช่น solvent นะคะ ไหลออกจากหอมากเกินไปค่ะ ทำให้ล้นไปยัง raffinate นะคะ หรืออาจมีการไตเตรตสารที่ผิดพลาดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกราฟที่สองค่ะ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง S ต่อ F ratio และจำนวนชั้นทางทฤษฎีค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อค่า S S ต่อ F ratio เพิ่มขึ้นนะคะจำนวนชั้นทางทฤษฎีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ว่าที่ S ต่อ F ratio ที่สองนะคะจำนวนชั้นทางทฤษฎีมีค่าติดลบค่ะ แสดงว่ามีการสกัดที่ไม่ดีค่ะ อาจเกิดจากอัตราการไหลของ solvent มากเกินไปทำให้สารล้นไปยัง raffinate ค่ะ จึงทำให้ค่า เอ็กซ์ อาร์ มีค่ามากกว่าค่า วาย อี ค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองชุดการทดลองการสกัดของเหลวด้วยของเหลว Liquid Liquid Extraction สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระบวนการสกัดของเหลวด้วยตัวทำละลาย เป็นการแยกสารที่ต้องการหรือที่เรียกว่าตัวถูกละลายออกจากสารผสมอื่นที่อยู่ในกระแสป้อนเข้า ตัวถูกละลายจะละลายเข้าไปในตัวทำละลายได้ในปริมาณมาก แล้วไหลออกจากหอสกัดพร้อมกับกระแสขาออกคือ extract ค่ะ และสารที่ป้อนเข้าที่มีปริมาณตัวถูกละลายน้อย และถูกส่งออกจากหอสกัดเรียกว่า raffinate สอง เมื่อค่า เอส เอฟ ratio เพิ่มขึ้นจะทำให้ค่าประสิทธิภาพการสกัดเพิ่มขึ้น สาม จำนวนชั้นในทางทฤษฎีที่ได้จากการทดลองนะคะ เมื่อ เอส เอฟ ratio เท่ากับ สอง เอ็กซ์ อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์สี่สาม วาย อี เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามหกเก้า จะได้จำนวนชั้นลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดศูนย์แปด ชั้น เมื่อ เอส เอฟ ratio เท่ากับ สาม เอ็กซ์ อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่สอง วาย อี เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดเก้า จะได้จำนวนชั้นเท่ากับ ศูนย์จุดหกสามสองศูนย์ ชั้น และเมื่อ เอส เอฟ ratio เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสองสอง วาย อี เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้าเจ็ด จะได้จำนวนชั้น ศูนย์จุดสี่หกห้าหก ชั้น จะเห็นได้ว่า เอส เอฟ ratio มีผลต่อจำนวนชั้นทางทฤษฎี เนื่องจากเมื่อ เอส เอฟ เอส เอฟ ratio เพิ่มขึ้น จำนวนชั้นทางทฤษฎีก็จะเพิ่มขึ้นตามค่ะ สี่ ประสิทธิภาพโดยรวมที่ได้คือ ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปดสองเจ็ด หกสิบสามจุดสองศูนย์สองสี่ สี่สิบหกจุดห้าห้าเก้าแปด ตามลำดับค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการคำนวณค่ะ กลุ่ม บี สี่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ